ข้อเสียคือขับแล้วช้ามาก แต่ข้อดีนะขับแล้วอายุยืน
อื้อฮือ
<laughs> คือตายซ่าครับพี่น้องรุ่นนี้
พูดถึงอะไรพี่
ฮะ
พูดถึงอะไร
รถ
อืม
รถรุ่นนี้ข้อเสียคือช้าไม่ทันใจ
ช้า อืม
ไม่ทันใจวัยรุ่นแต่ข้อดีประหยัดเงินในกระเป๋า
ครับ
ประหยัดค่างวด และที่สำคัญ อายุยืน
อายุยืน
เปลี่ยนให้อายุยืนเข้าไป
เออ เป็นหยังล่ะอ้าย
มีแต่บักแห้งๆ เครื่องพันห้าพันแปดสองพันเหยียบปูดปาดปูดปาดแซงหน้าแซงหลังไปสุดท้ายตีลังกาสวนพลิกคว่ำเรียบร้อยตายคาที รถรุ่นนี้เห็นออกข้าวหน่อยนะที่ชิดพลิกคว่ำตายนะ <laughs> ว่าส่วนมากมันขับซ่า ขับซ่านะเลยอายุยืน
ใจเย็นมีสติ
ใจเย็นมีสติสายธรรมะ อันนี้ผ่อนสามพัน
อืม
อัลเมร่าโฉมปีสิบเก้าวันนี้ วันนี้จัดให้สามคันเลยสำหรับผู้ใดอยากรวยมั่งมีสีสุขนะครับรุ่นนี้เป็นเศรษฐีเลี่ยวท่องกันทุกคน
อืม อา
มีสีเทา เทารวย
อืม
สีขาวรวย แล้วก็ดำรวย <laughs> รวยทุกคันหมานทุกคัน
อื้อฮือ รวยทุกคัน ว่าแต่ซื้อรถไอ้เสมรวยทุกคัน
แม่นแล้วครับพี่น้อง เอาไปเบิ้งรถเริ่มจากสีดำกันเลยป่ะนะ มาเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะสวัสดีครับ
ครับ
พ่อไก่เสม รถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับเมื่อนี้นำเสนออัลเมร่าสามคันสามสี โฉมเดียวกันครับ ปี สองพันสิบเก้า กับค่างวด สามพัน บาท เกียร์ออโต้พร้อม เลขไมล์สี่หมื่นห้าหมื่นโล เครื่องเดิมๆครับ เกียร์ออโต้นะกระจกไฟฟุ้งไฟฟ้าพร้อมนะ หนึ่งจุดสอง E Sportech นะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจ้ะ สเกิร์ตรอบคันนี่เลยนะน้ำมันเติมเก้าหนึ่งเก้าห้า E ยี่สิบเติมได้เบิดครับนะยืดเติมแต่ดีเซลนั่นแหละ
อา
แต่อ่าคันนี้ได้ทอซิ่งนะสองอีกสองคันท่อเดิมครับ สวยงามรับประกันรถเป็นรถบ้านแท้ๆที่บ่เคยติดแก๊สมารับประกันรถคันนี้สามคันนี้บ่มีการเฉี่ยวชน รับประกันรถคันนี้ทั้งสามคันไม่เคยเปลี่ยนสีจ้ะแล้วเลขไมล์แค่พ่อสี่หมื่นห้าหมื่นโลนะเดี๋ยวเปิดของเครื่องขึ้นไว้อยู่ในละฝนตก ยื่นอื่นหนึ่งน้อยนี่เห็นไหมพี่น้องฝนตกขับมอไซค์ก็หมื่นหัวหลังข้างแตก
อืม ตายหลายคนยัง?
<laughs> หมื่นหัวหลังข้างแตกไม่เอารถเก๋งไปขับไปเสมนี่
เออ
ผ่อนสามพันเป็นอย่างที่บ่ไหวเห็นบ่
เออ
เออเอาไม่ล่ะนะเบิ้งพันนี่เนาะสีเทาสีเทาก็รวย สีขาวก็รวย สีดำก็รวย
อืม
นะ
รวยหมดทุกคัน
<laughs> เออรวยทุกคันขับรถกับไอ้เสมได้รวยทุกคัน
อืม
นะเอาไปทำมาหากินครับพี่น้อง บางคนเขาไม่ได้ต้องการรถที่แบบผ่อนแพงๆบางคนเขาไม่ได้ต้องการรถที่แบบหรูหราเขาแค่ต้องการรถไปทำมาหากินรถพาไปเฮ็ดงานรถพาพ่อพาแม่
อืม
อ่าพาปู่พายาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยพาไปหาหมอ เขาแค่ต้องการแค่นั้นนะชีวิตคนเฮาบ่ได้ต้องการอย่างมากมายนะคันเฮามีคันเฮารวยเฮาค่อยขยับขยายไปครับแม่นบ่พี่น้อง
แม่นครับ
นะนี่แหละเขาเรียกว่าบ่เกินกำลังเจ้าของหลายอ้ายเห็นหลายคนเนี่ยคนที่มีเงินคนที่รวย คนที่อ่าเป็นผู้จัดการเงินเดือนเขาเป็นแสนเขาขับรถรุ่นนี้ผ่อนสามสี่พัน
แม่นครับ
นะแต่ว่าบักเงินเดือนหมื่นเอ็ดหมื่นสองป๊าดคือเวอร์แห้งแท้ครับพุ่นออนิวฉลามพุ่น <laughs> ผ่อนหมื่นสองพุ่นเออเป็นว่าพี่น้องเออ
แม่นแหล้ว
เออเห็นบ่แต่ว่าส่วนนี้คนที่ขับรถรุ่นนี้ส่วนมากจะเป็นเศรษฐีเรือทองกัน
อืม
ประหยัดเงินในกระเป๋า ประหยัดค่างวด มีเหลือมีกินมีเก็บมีใช้
อืม
นะเห็นบ่ดิอ่ะเบิ้งของเครื่องเลยนะได้เปิดบ่เนาะลืมเอาเปิดจ้ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับบ่ต้องเดินทางมานะทางร้านมีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านนะแล้วก็ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน
ยังนะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ ของเครื่องเดิมๆดูดิ ร่องแก้มเดิมฝากระโปรงบ่เคยถอดสติ๊กเกอร์หม้อกอเดิมๆนะเดิมหมดครับนะใส่งานยาวๆนะสีขาวกันเลยก็งาม งามทุกขั้นนั่นแหละเอาแม่งเองซะบ่
เอาอีกแล้วบ่
เออ <laughs> ซื้อเองซะบ่เออเอาสักสามคันเลยป่ะดิมีแต่เครื่องเดิมๆเฮ้อ
เออ ขายเถาะ ขายเถาะ
เฮ้อเนาะ
เออ แต่ แต่ขายอันพวกพู้นก่อน เดือนนี้ขายได้สองคันหนึ่ง
อ้าวจัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว ปีอ่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน บาท วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ได้ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา สามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกท่านกันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ข้อเสียคือช้าไม่ทันใจวัยรุ่น ข้อดีคือเป็นเศรษฐีเรือทอง รวยประหยัดเงินในกระเป๋า แล้วก็อายุยืนพร้อมกับพี่น้อง แจ๋ว